สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมพระสวยๆกันสักองค์นะ สวยไม่มากนะ แต่องค์นี้แต่ได้เนื้อนะนะครับ องค์นี้ผมทำคลิป ทำเป็นคลิปสั้นลงไปนะนะครับ ก็มีคนดูเยอะมากนะนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ บางขุนพรหมนะครับ นี่ พระเนื้อจัดนะฮะ มีคราบกู่นิดๆบางๆนะครับ เนื้อดีมากตรงนี้นะครับ เลยส่องให้ดูกันอีกทีเนาะนะครับ ทำคลิปสั้นไปหลายท่านอาจจะดูไม่ ไม่ได้เห็นเนื้อพระแบบได้ซูมนะ อันนั้นผมลงภาพสตูไปนะนะครับ นี่ส่องให้ดูเลยนะครับ พระน่ารักนะครับตรงนี้นะ มีซ้อมาบ้างนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ เป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมชัดๆเลยนะ นี่นะครับ เนื้อจัดดีนะ ตอนแรกผมตั้งไว้ แปดพันห้าร้อย นะ เอาไวๆเอาไป หกพันห้าร้อย แล้วกันนะ ได้เนื้อตรงนี้นะ เนื้อนี่โหบอกเลยนะ พระมีซ้อมาบ้างนะ ตามสไตล์บางขุนพรหมนะครับ ก็ซ้อคราบกรุนะ เห็นไหม ซ้อเก่านะ ไม่ใช่เพิ่งซ้อนะ ซ้อเก่า มีเสน่ห์ดีนะ ดูเนื้อนะ โอ้โห เนื้อสวยมากนะครับ ตรงนี้มีคราบกรุนิดๆเห็นไหมนะครับ เน่าๆเลยนะ อ่า ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ด้านข้างเนี่ย ข้างก็สวยนะ เห็นไหม พระเนื้อดีมากนะครับ แบบนี้เดินสนามก็ไม่ค่อยเจอนะครับ อันนี้เป็นพระเก่าเก็บของพรรคพวกกันนะ ผมแบ่งออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ด้านข้างนะครับ เนื้อจัดนะ พระไม่มีซ่อมนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม เนื้อสวยมากนะฮะ <coughs> เนื้อเป็นไตเลยนะครับ เอา หกพันห้าร้อย นะครับผม วันก่อนผมเปิดในคลิปสั้นไป แปดพันห้าร้อย นะ กลางๆเดือนหลายท่านอาจจะไม่ไหวนะครับ อ่ะ ผมปรับให้แล้วกันเนาะ อ่า ปรับราคาให้นะครับ นี่ เห็นไหม ตรงนี้มันมีคราบนิดๆเห็นไหม เห็นไหม อ่า พระนี่เขาเซาะเก่านะ เซาะคราบกุสมัยก่อนเขานิยมเซาะคราบกุออกนะ นะ เนื่องจากพระที่มีคราบเมื่อก่อนเขาไม่นิยมนะ คือมันดูไม่สวยนะแต่เดี๋ยวนี้ถ้ามีคราบนี่โหเดิมๆอย่างนี้นะ บางขุนพรหมถ้ามีคราบนี่ไปก่อนเลยนะ มันเป็นการแบบว่า เอ้ย คราบเป็นตัวยืนยันนะ อ่า นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ คือเล่นเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม บางขุนพรหมจะมักจะมีเนี่ยขอบตรงนี้นะ เห็นไหม นี่ฮะ ขอบบังคับพิมพ์นะ ตรงนี้ด้วยขนาดด้วยพิมพ์ด้วยด้วยเนื้อนะ โอเคหมดเลยนะ นะ ไม่ได้สวยวิดวัดนะ แต่ดูแล้วมีเสน่ห์ ลองดูครับ เอา หกพันห้าร้อย นะครับผม ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เนื้อจัด สวยงามตามรูปเลยนะ มีภาพสตูชัดๆได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ นี่ไหมโอ้โห เนื้อ นี่นะครับ ไม่ได้เจอบ่อยนะเนื้อจัดแบบนี้นะฮะ เห็นไหมพระน่ารักนะครับ ไม่มีสึกนะฮะ ไม่มีซ่อมนะเท่าที่ดูนะฮะ ลองดูนะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับผมทักมาคุยกันเนาะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ